วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายบุญเชิด กิตติธรางกูร ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นสักขีพยาน พิธีรับมอบ ชุดเครื่องมือผ่าตัดต่อมลูกหมากด้วยกระแสไฟฟ้าชนิดสองขั้วจำนวนหนึ่งชุด ให้กับนายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา มูลค่า แปดแสน บาท จากพระราชสิทธิโสภณ เจ้าอาวาสวัดตูม เจ้าคณะอำเภอผักไห่ โดยมีนางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานรับมอบ และในโอกาสเดียวกัน ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณ แด่พระราชสิทธิโสภณ เจ้าอาวาสวัดตูม เจ้าคณะอำเภอผักไห่ ซึ่งได้อุปถัมภ์ก่อสร้างอาคารอุปกรณ์ทางการแพทย์ รถรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินให้กับสถานพยาบาลของรัฐในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ วัดตูม ตำบลวัดตูม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา